ปีนี้นะคะ นากับแนนนะคะ ฝาแฝดนะคะสองคนนี้นะ อายุ 36 ใกล้ 40 แล้วทานวิตามินมาเยอะมากๆแต่ว่าถ้าจะให้เลือกวิตามินหนึ่งตัวที่คิดว่าถ้าไม่เอาตัวอื่นทิ้งไปเลยแล้วกินแค่ตัวเดียวจะกินตัวไหน
อืม เยอะมาก อืม อ่ะ ถ้าต้องเลือกจะกินตัวนี้ซึ่งก็ตามราคาเลยก็คือราคานี้มันช่วยขนาดไหน
ทำไมเราถึงต้องเสียเงินขนาดนี้เพื่อมากินตัวนี้วะ
ทำไม ใช่คือตัวเนี้ย5,000 กว่าบาทก็คือครึ่งหมื่นนะแต่ก็คือตัวเดียวครบจบต้านแก่เรียกว่าเป็นวิตามินย้อนวัยตัวเดียวของโลกเลยก็ว่าได้
อืม จริงตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นการทานวิตามินแล้วได้ผลเหมือนการไปฉีดสเต็มเซลล์
อืม ใช่ ตัวนี้อ่ะเขาเรียกว่าเป็นสเต็มเซลล์อัดเม็ดเลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้งานวิจัย
อืม
30 ปีนะ ก็คือเนี่ย อายุ 36 เขาคิดค้นตัวนี้มาตั้งแต่เรา 6 ขวบ ดังนั้นเขาใช้เวลาคิดค้นว่าตัวนี้มันจะลงไปต้านการอักเสบและย้อนวัยในระดับหน่วยยีนพันธุกรรม หรือยีนที่ป้องกันการแก่
วิตามินบนโลกเนี่ยมันมีเยอะมาก
อืม
ทั้งราคาถูกราคาแพง ทำไมเราถึงเลือกกินวิตามินที่ราคาแพง
อืม
เราไม่ได้เลือกกินวิตามินที่ราคาแพง แต่เราเลือกกินวิตามินที่เห็นผล
เออ
และคำว่าเห็นผลในที่นี้ของเราเนี่ย
อืม
ในเมื่อวันนี้ร่างกายเรามีหน่วยที่เล็กที่สุดที่เราต้องดูแลคือยีน
อืม
แต่วันนี้วิตามินทั่วไปสามารถดูแลได้เฉพาะแค่เซลล์
อืม
แต่มันมีวิตามินตัวเดียวในโลกที่สามารถเข้าไป reset ได้ถึงยีน ซึ่งเล็กกว่าหน่วยเซลล์ ดังนั้นเนี่ยมันเลยต้องเพิ่มเงินเข้าไปอีกเพื่อให้สามารถเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีนได้ไม่ใช่ดูแลเฉพาะแค่หน่วยเซลล์นะ
ใช่ อืมร่างกายเราอะที่มันเสื่อมมันแก่มันเหี่ยว
อืม
มันเริ่มผุเริ่มพังเพราะว่ามันเกิดการอักเสบ
อืม
อักเสบทุกจุดเลยนะตั้งแต่เส้นเลือดฝอยไปถึงเส้นเลือดใหญ่แล้วทุกส่วนของร่างกายมีเส้นเลือดหมด
อืม
แล้วพอมันต้านการอักเสบได้มันช่วยทุกเรื่องตั้งแต่เส้นผมยันเล็บเท้าคือตา กระดูกหัวใจหลอดเลือดขับถ่ายเผาผลาญช่วยทุกเรื่องแล้ว ดังนั้นแปลว่าตัวเดียวอะต้านการอักเสบและทำให้เรามีการแสดงออกข้างในจากข้างในสู่ภายนอกเลยนะจับคือผิวลื่นผิวตึงตั้งแต่สัปดาห์แรกที่กินแหละ
อืม อืม
นะเห็นผลอย่างเงี้ยเร็วมากๆทำให้ตัวเนี้ยมีงานวิจัยที่ยาวนานมากงานวิจัยแพงมากและคือระดับโลกกวาดรางวัลมาแล้วทั่วโลก
อืม โอ้กินโชว์เลย
2 เม็ดเช้า2 เม็ดเย็น
โอ้มันซ่อมทุกระบบเลยสำหรับคน 69 แต่ 70 เนี่ยนะคะจำเป็นมากถ้าไม่ทานนี่บอกเลยว่าอารมณ์คล้ายๆกับผู้ป่วยพวกเหมือนผู้ป่วยคนที่ไม่ทานนะจริงๆผู้ป่วยกินแต่ยาเห็น
ผู้
ถือกันเป็นกำๆเลยน่าตกใจของตัวเองนี่ไม่มีแม้แต่โรคเดียวนะคะไม่มีแม้แต่
อืม
คุณแม่กินยังไงบ้างกินวันละ
โรคเดียวอันนี้ 2 เม็ดเช้า2 เม็ดเย็นปกติเลยแล้วก็ ทานมา10 กว่าปีแล้วไม่เคยหาหมอสาธุสาธุสาธุ
ไม่เคยหาหมอ
ไม่เคย โรงพยาบาลไหนก็ไม่มีประวัติเราเพราะว่าไม่เคย
คุณแม่ถึงขั้นไม่ทำประกันแล้วอ่ะบอกไม่คุ้ม
ไม่
<laughs> เออไม่ไปโรงพยาบาลเลยจ้า ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
69ค่ะ
69 แล้ว
เย้จะ70แล้ว
69ให้ได้อย่างแม่จ้าแน่นอน
เย
พอ้กิน
เพราะ Yspan.